สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ ทุกคนเราก็มอบนะคะ ส่งต่อนะคะ เป็นตัวแทนให้กับลุงช่างนะคะ มามอบไข่ให้ทางโรงเรียนเนาะ อ๋อเราเข้าข้างในบ่ ข้างใน
คือฝนตก น้ำตก จนมันกระดาษบอกว่า
เราก็ มาเป็นตัวแทนนะคะ กับพ่ออาชิแม่อาชินะคะ มอบให้กับทางโรงเรียนเนาะเพื่อเป็นอาหารกลางวันนะคะเนาะก็นี่แหละสิ่งดีๆที่ลุงช่างนะคะ ไม่เคยลืมนะคะ ถิ่นฐานบ้านนะคะ ถึงจะไม่ใช่บ้านเกิดนะคะ แต่เพื่อนก็เคยมาเป็นกรรมการการศึกษาอยู่ที่นี่เนาะเพื่อนก็ไม่เคยลืม
ส่งมอบที่ไหน
ฮะ
คือเสร็จแล้ว ส่งมอบเสร็จแล้ว
นี่ก็
ครูไปตามการ ส่งมอบ วันนี้ ที่นะ
ก็เป็น
จาก ช่างใหญ่
ก็เป็นไข่ที่คุณแม่เพื่อนมา
จากช่างใหญ่และคุณป้าสวนผัก
ถวายให้กับองค์ปู่นั่นแหละเพราะว่ามันเยอะเพื่อนก็เลยลุงก็เลยให้แบ่งมาให้ทางโรงเรียนด้วย
มันเยอะ ทำบุญต่อ
ใช่ทำบุญต่อนะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าก็เป็นบุญต่อเพราะว่าเป็นบุญในวันคล้ายวันเกิดของ
ใช่ อืม
ลุงช่างด้วยนะคะ FC ก็ปลื้มใจแทนเด็กๆสำหรับเราที่ในฐานะผู้ปกครองนะก็ขอบพระคุณนะช่างใหญ่และคุณป้าแปลงผักนะที่
ช่างใช่ อืม เออ อ่า
จำปาดงมากๆเลยนะคะที่ให้ความ
แมน
อนุเคราะห์นะคะไข่นะมอบให้กับโรงเรียนนะคะในโอกาสในครั้งนี้ด้วยที่ก็มาส่งมอบนะคะสะพานบุญก็จะเป็นแม่น้องอาชีแล้วก็พ่อน้องอาชี
อืม อืม ใช่
ยาอาชีนั่นเองนะคะก็ขอบคุณถึงผู้ใหญ่ใจดีนะในครั้งนี้ด้วยนะสำหรับไข่เยอะมากนะที่มาวันนี้ด้วยนั่นเอง
ค่ะ
ก็ มาส่งมอบก็มอบเป็นบุญต่อนั่นเองนะตอนนี้ก็รอคณะครูท่านนะคะมา
โอเค อย่างน้อยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าอะไรทางโรงเรียนที่จะต้อง
สวัสดีค่ะ
ซื้อไข่ใช่ไหมมาทำอาหารกลางวันคือส่วนนี้คือไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันก็เยอะมากนะคะ ก็
อืม
โอ้ 40แผงนะไปดูกัน
ไป นะเข้ามาพูด
ถือนำเลย
หนึ่งสอง คุณครูให้
คือให้ลงทางเจริญเนี่ย มองป้าย
ที่แบ่ง
นี่เดียว
คืออะไรเนี่ยอ๋อ
เดียว
เดือนเดียวกัน ที่มันแน่น
โอ้คือ
ค่ะ ฮะ โอ้อยู่ด้วยเหรอ นี่นะทุกคน
เข้ามาเลย
ใส่เสื้อดีๆหน่อยลูก เอาเสื้อเข้าข้างใน
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะแล้วก็ส่งมอบเรียบร้อยนะคะ ที่โรงเรียนกกตูมนั่นเองนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ
เริ่มใจ
เนาะ ที่ลุงช่างนะคะ มอบต่อนะคะ
ส่งมอบ
ใช่นะคะค่ะ <laughs>
ส่งมอบนะส่งมอบต่อนั่นเองก็
ค่ะก็ โอ้นะ ไข่40แผงก็ถือว่าเยอะนะ
สุดยอดมาก
ใช่เยอะนะคะ ทุกคนก็อาจจะ ได้ทำอาหาร มื้อกลางวันได้หลายมื้อเลยทีเดียวเนาะเพราะว่า
ใช่ ใช่
อยู่ที่โรงเรียนก็ประมาณเด็กๆอยู่ประมาณ100
150 คน
ใช่นะคะเนาะ
อันนี้คือประมาณคร่าวๆนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ตัวเลขเนี่ยไม่แม่นนะคะเพราะเราจำไม่ได้
อ่า อืม
ก็เยี่ยมเลย
ใช่
เป็นเรื่องดีมากๆเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดี
อืม วันดี
เป็นวันดีด้วย
วันดีแล้วก็ดีดีดีทุกอย่าง
ก็ ใช่ดีๆนะ ดีค่ะดีนะนี่แหละก็อ่ะตามนั้นเลยนะก็
โอเคนะคะเนาะ เราก็ได้มาเป็นตัวแทน
อานิสงส์นะคะในครั้งนี้
ใช่
แม่พีอานิสงส์ครั้งนี้ก็ขอให้
บุญในครั้งนี้ก็ขอให้ ครอบครัวของผู้ใหญ่ท่านนี้ซะก่อนเนาะ
อืม
FC ผู้ที่มอบไข่อันนี้มาก่อนก็ขอให้ครอบครัวของท่านก็จงอยู่ดีมีสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะรวยแล้วยิ่งยิ่งขึ้นกว่าไปนะคะ
ค่ะสาธุ
เนาะแล้วก็ขอบคุณนะอีกหนึ่งก็ต้องให้ ครอบครัวของลุงพลป้าแตนจงพบแต่ความสุขเช่นเดียวกันเนาะบุญกุศลนี้ก็ขอให้ได้รับทั้งลุงพลป้าแตนแล้วก็
ค่ะ ใช่
ทั้ง FC ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ที่มอบให้นะคะเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ขอให้บุญหนุนนำนะคะเจริญก้าวหน้านะคะ
บุญหนุนนำ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ โอเค
โอเคค่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
FC ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะคะก็สาธุสาธุบุญร่วมกัน
โอเค นี่ทุกคน เนี่ยทุกคน ฝนเมื่อคืนนี้นะเนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะหลังบ้านลุงช่างนะคะทุกคนเนี่ยก็จะมีจุดตรงนี้ด้วยคือมันจะรับเต็มๆเลยนะคะ น้ำจากเขาภูเหล็กไฟนู่นนะทุกคนนี่มันจะลงมาแบบนี้เลยนะทุกคน จะลงมา แล้วก็ลงมาสู่ ห้วยนะคะแล้วจุดนี้คือจุดแรกที่รับนะคะรับน้ำเต็มๆเลยนะคะดูข้าวนะทุกคนมองไม่เห็นข้าวเลยเขาก็ปล่อยทิ้งแล้วนะแต่แบบ มันปล่อยไม่ทันอะเหมือนว่าปล่อยไม่ทันนะทุกคนเนาะแปลงนั้นด้วยนะทุกคนแล้วก็จะลงไปสู่ แปลงนานะคะ หลังบ้านช่างใหญ่นั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ะก็วันนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะก็ขอให้ครอบครัวลุงป้านะคะพบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะคะสิ่งร้ายก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเนาะ